มาแล้วนะครับข้อมูลทั้งหมดของเดือนสิงหาคมของเกม Marvel Snap ครับมีการ์ดใหม่อะไรบ้าง มี location ใหม่อะไรบ้างครับแล้วก็มีกิจกรรมพิเศษอะไรภายในเดือนนี้ ทั้งหมดดูได้ภายในคลิปนี้เลยครับผม โอเค เริ่มต้นจากธีมของซีซั่นนี้ก่อนนะ เป็น Hero of Galactus นะครับ ก็คือผู้ส่งสารของ Galactus ก็จะเห็นว่ามีพี่ Galactus ในอยู่ข้างหลังของภาพนะ พื้นหลังภาพนะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นผู้ส่งสารต่างๆ มากมายครับ พี่เป็นบอร์ดเนี่ยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาลักษณะของพวกแรปเปอร์ครับ ในคลิปเนี่ยก็จะมีการร้องแรปแข่งกันนะ โดยที่จะมีตัวของ Developer คนอื่นเข้ามา แล้วก็พี่มีพี่ Dexstar เข้ามานะครับซึ่งเป็นสตรีมเมอร์คนดังคนหนึ่งของเกม Marvel Snap นะครับ เข้ามาร้องเพลงแรปแข่งกันนะครับ ในวันที่ร้องแรปเนี่ยก็จะมีการแนะนำการ์ดต่างๆมากมายครับ ใบแรกคือ Galactus First Step ครับ ใบนี้เป็นตัวของ Season Pass ธรรมดานะครับความสามารถแบบนี้ครับ6 Energy พลัง 12 ครับเขาบอกว่าเมื่อคุณเริ่มเล่นการ์ดใบอื่นนะครับเนี่ยอย่างตัวอย่างเนี่ยผมเล่นการ์ดใบซ้ายสุดเนี่ยนะครับที่อยู่ในเลนซ้ายเนี่ย Galactus เนี่ยก็จะมองลงมาครับมองลงมาเป็นเงาแบบนี้นะครับแล้ว Galactus ก็จะทำให้การ์ดใบนี้เนี่ยกลายเป็นการ์ดผู้ส่งสารนะครับแล้วเขาบอกว่าทุกๆครั้งหลังจบ turn นะครับถ้าเกิดว่าผู้ส่งสารของเราเนี่ยในที่นี้คือ Sunspot นะเลนที่ Sunspot อยู่เนี่ยชนะนะครับพลังของ Galactus ใน turn นั้นเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น 2 หน่วยนะครับก็ดูเป็นการ์ดทั่วไปที่เพิ่มพลังง่ายๆนะผมมองว่าการ์ดใบนี้ไม่เก่งว่ะไม่ค่อยเก่งมากครับคือเทียบกับการ์ดอย่าง Mr. Fantastic ในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยมันเก่งกว่ากันเยอะเลยครับการนี้เป็นแค่การ์ด6 Energy ที่เป็นการ์ดแบบเพิ่มพลังง่ายๆ ไม่ได้ดูซับซ้อนได้เลยนะครับใบต่อไปครับใบนี้ครับมาอีกแล้วครับ Season Pass แบบพรีเมียมนะครับหมายความว่าคุณต้องเติมเพิ่มอีก 10 เหรียญนะครับเพื่อได้ใบนี้ก็คือ Silver Surfer First Step ครับหรือเรียกว่า Silver Surfer หญิง หรือเรียกว่าน้องชาลาบาวก็ได้นะครับ 3G พลัง 4 ความสามารถก็คือเมื่อจบ turn นะครับถ้าเลนของน้องชาลาบาวกำลังชนะอยู่นะครับน้องชาลาบาวจะเลือกการ์ดหนึ่งใบในพื้นที่เดียวกันนะครับของฝั่งเรานะซึ่งเป็นการ์ดเปิดตัวนะแล้วก็น้องชาลาบาวจะทำการ Copy Text การ์ดเปิดตัวของการ์ดไปนั้นทันทีครับยกตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้ครับใบที่มันเป็นสีม่วงๆเนี่ยคือ Cassandra Nova นะแล้วก็กำลังชนะเลนอยู่เท่ากับว่าตัวของ Silver Surfer หญิงหรือน้องชาลาบาวเนี่ยก็จะก๊อปความสามารถของ Cassandra Nova นะครับแล้วก็ใช้ความสามารถเปิดตัวของ Cassandra Nova อีกครั้งหนึ่งก็ที่ดูเนี่ยรู้สึกว่าเก่งกว่า Galactus นิดนึงนะแต่ว่าตัวนี้เป็นการ์ด pool 4นะครับ Galactus เนี่ยเป็นการ์ด pool 5 Silver Surfer หญิงเป็นการ์ด pool 4สำหรับการ์ดในซีซั่นนี้นะครับทั้งตัวของ Galactus แล้วก็ตัวของ Silver Surfer นะครับเมื่อเทียบกับการ์ดในซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมมองว่าการ์ดซีซั่นที่แล้วนะเก่งกว่าซีซั่นนี้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับถ้าเกิดว่าผมเองเนี่ยนะอย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็กดแบบ pass พรีเมียมเลยนะครับกดทั้งหมด 2 แบบนะแต่ถ้าเป็นซีซั่นต่อมาที่กำลังถึงเนี่ยผมก็ลังเลอยู่นะไอ้ Galactus ก็คงต้องกดนะครับเพราะว่านอกจากที่เราได้การ์ด Galactus เนี่ยเราได้ทั้งเงินได้ทั้งทองเครดิตค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าตัวของ Silver Surfer หญิงเนี่ยซึ่งต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ 10 เหรียญเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะไม่มั่นใจว่าตัวเองจะกดหรือเปล่านะเพราะไม่รู้มันจะเก่งขนาดนั้นหรือเปล่านะครับเมื่อเทียบกับการ์ดอย่างพวก Mr. Fantastic First Step กับ Fantastic Car ซึ่งค่อนข้างจะ Impact มากๆในซีซั่นของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับต่อมาก็จะเป็นตัวของ Stardust ครับตัวนี้ใช้โทเค็นแรกนะครับในสัปดาห์แรกนะ 6,000 โทเค็นในการแลกนะครับ4G พลัง 7 ความสามารถก็จะเป็นความสามารถต่อเนื่องนะครับเขาบอกว่าการ์ดทั้งสองฝั่งนะครับที่จะเป็นการเพิ่มจำนวนอะไรบางอย่างเนี่ยจะไม่สามารถทำได้เลยนะครับจะสามารถทำได้เฉพาะการลงบนสนามธรรมดาหรือการย้ายธรรมดาเท่านั้นนะครับยกตัวอย่างเนี่ยตัวอย่างก็คือตัวเนี้ย Sentry เท่ากับ No Void หมายความว่าพอเราลง Stardust ไปแล้วใช่ไหมแล้วเราเล่น Sentry ที่หลังนะครับปกติ Sentry จะต้องเสก The Void มาในเลนขวาใช่ไหมแต่ว่า Stardust เนี่ยมันห้ามครับ Stardust มันห้ามทำการเสกอะไรทุกๆอย่างเลยครับ ตัวของ Sentry ก็จะไม่สามารถเสก Void ได้นั่นเองครับหรือถ้าเกิดเป็นการ์ดใบอื่นก็เช่นการ์ดอย่าง Brood Brood ก็ไม่สามารถเสกร่างแยกได้ ถ้าเป็น White Tiger White Tiger ก็จะไม่สามารถเสกตัวของ Tiger Spirit ได้นะครับถ้าเล่นตัวอย่าง Doctor Doom Doctor Doom ก็จะไม่สามารถเสก Doombot ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็มองว่าใบนี้นะดูเป็นการ์ดที่อาจจะเล่นกับ deck ของเราได้ประมาณนึงนะแล้วก็จะพอจะเป็น tech card ไปแก้ทางอีกฝั่งได้ประมาณหนึ่งเช่นกันครับสัปดาห์ที่2ครับโดยการใช้โทเค็นแรก6,000โทเค็นนะครับการ์ดผู้5นะแฟรงกี้เลโนวานะครับ2จี้พลัง3ครับความสามารถก็คือหลังจากที่เล่นการ์ด6จี้นะครับโดยที่ตัวของน้องโนวาอยู่บนสนามนะเฉพาะครั้งแรกครั้งเดียวนะครับตัวของโนวาจะทำการเพิ่มพลังเป็น2เท่าครับในตัวอย่างเนี่ยตัวของโนวาเนี่ยพลัง 12นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราลงกอปุ๊บตัวของโนวาเนี่ยพลังจะ12 ก็จะ buff เป็นเท่าตัวนะครับกลายเป็น 24 เพราะตัวของโนวาเนี่ยก็เหมาะกับการเล่น deck buff ประเภทต่างๆนะครับอย่างเช่นว่าในตัวอย่างเนี่ยนะครับดูมี buff จากตัวของทั้งตัวของฟอร์ดใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีตัว buff จากตัวอื่นเพิ่มเติมนะครับพอทำการ buff เยอะๆเนี่ยแล้วลงไปบนสนามเนี่ยพอเราลงการ์ดไล่6สัก1ใบเนี่ยนะครับตัวของโนวาพลังก็จะเพิ่มขึ้นไป2เท่า ดูแล้วก็น่าสนใจนะ มันเป็นพลังที่แบบจะช่วยทำให้ turn ท้ายๆเนี่ยพลังเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวได้ แต่ว่าก็ต้องมีการ buff ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยรวมแล้วก็ยังไม่ค่อยถูกใจผมสักเท่าไหร่ครับสำหรับใบนี้ แต่ที่ผมเริ่มชอบก็คือใบนี้นะสัปดาห์ที่ 3 ของเกม Snap นะครับในการใช้โทเค็นแรกก็คือตัวของ The Fallen One นะครับ The Fallen One เป็น 5G พลัง 5ความสามารถเปิดตัวครับ จะทำการ set your max energy นะครับเท่ากับพลังของการ์ดใบนี้ครับ ยกตัวอย่างแบบนี้ครับ พอเราลงตัวของ Fallen One แบบนี้นะใน turn ที่ 6 ใช่ไหมครับ ตัวของ Energy ของเราเนี่ยมันจะกลายเป็น 5 ทันที เพราะว่าตัว Fallen One เนี่ยมันคือพลัง 5 นะครับ ก็จะเซตพลัง Energy ของเราเนี่ยใน turn ที่ 6 กลายเป็น 5 ก็เท่ากับว่าเดี๋ยวมี turn ที่ 7 ก็จะกลายเป็นแค่ 6 Energy นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำแล้วมันดุเดือดก็คือเขาเอาตัว Symbiote เนี่ยไปรวมร่างกับ The Fallen One นะครับ แล้วก็ทำให้การเปิดตัวเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอถึง Final Turn นะครับ ซึ่งความจริงมันคือ turn ที่ 7 มั้งนะครับ คุณจะเห็นว่า Max Energy เรามีมากถึง 17 หน่วย ก็เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า Symbiote เนี่ยมารวมร่างกับ The Fallen One แล้วกลายเป็น 16 พอกลายเป็น 16 ปุ๊บมันใช้ความสามารถเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งก็เท่ากับว่าใน turn ที่แล้วเนี่ยเราจะกลายเป็นมี Max Energy มากถึง 16 หน่วย พอขึ้นมาเป็น turn สุดท้ายอีก turn หนึ่งนะครับ Max Energy ก็เพิ่มขึ้นอีกหน่วยเป็น 17 หน่วยเนี่ยความเก่งของ The Fallen One เป็นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย The Fallen One เนี่ยจะเหมาะกับการเล่น deck ที่มีการ buff พลังเหมือนกัน พอเรายิ่ง buff พลังได้เยอะนะครับหรือเอาไปใส่ใน Symbiote Spider-Man แบบที่คุณเห็นเนี่ยนะครับคุณก็จะเห็นว่าเรามี mana มากถึง 17 หน่วยนะครับเนี่ยคุณดูในการ์ดที่เรามีอยู่บนมือเนี่ยนะครับเล่นได้เกือบทุกใบเลย พอมี 17 mana ใน turn เดียวนะเยอะมากๆนะครับการที่เรามี 17 mana ใน1 turn นะก็เป็นการ์ดที่เป็นการ์ดแนวความฝันเล็กๆนะครับแต่ก็มองว่ามันเป็นใบที่น่าสนใจดี เพราะว่ามันเป็นความสามารถที่ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน การที่เราสามารถ set energy ของเราให้มากขึ้นไประดับ 10 หน่วยได้ใน turn เดียวเนี่ยมันเป็นยังไงก็อยากจะทดลองดูนะครับแล้วก็เทคการ์ดที่น่าสนใจอีกใบหนึ่งนะครับในสัปดาห์สุดท้ายของเกม Snap ในซีซั่นนี้นะครับก็คือ Cosmic Ghost Rider ครับ 5G พลัง 7 นะครับความสามารถเปิดตัวครับจะทำการ remove ข้อความนะครับของการ์ดใบหน้า 2 ใบของคู่ต่อสู้นะครับในพื้นที่ที่ Cosmic Ghost Rider ลงครับดูภาพตัวอย่างนะครับพอเราลงตัวของ Cosmic Ghost Rider เนี่ยนะครับมันก็จะทำการใบ้ความสามารถของ Sunspot แล้วก็ Lady Sif ทันทีนะครับซึ่ง Sunspot กับ Lady Sif เนี่ยถือว่าเป็น 2 ใบที่อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็อยู่ในเลนเดียวกับ Cosmic Ghost Rider ครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าการ์ดส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นการ์ดเปิดตัวเนี่ยนะครับมันก็ใช้ความสามารถเปิดตัวไปแล้วก็ไม่ได้ส่งผลอะไรครับแต่ถ้าไม่ใช่การ์ดเปิดตัวเนี่ยการ์ดส่วนใหญ่จะมีความสามารถเป็นของตัวเองครับเช่นความสามารถแบบต่อเนื่อง ความสามารถแบบจบ turn ความสามารถแบบกด Active หรือความสามารถ Passive ทั่วๆไปนะครับตัว Cosmic Ghost Rider เนี่ยสามารถเข้าไปใบ้ได้หมดเลยครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเจอ deck ต่อเนื่องเนี่ยลง Cosmic Ghost Rider ปุ๊บ2ใบหน้าของคู่ต่อสู้ในเลนนั้นเนี่ยโดนใบ้ทันทีนะครับหรือถ้าเป็น deck ที่แข็งแกร่งในช่วงนี้เช่น deck จบ turn ต่างๆเนี่ยความสามารถจบ turn ต่างๆ หรือการ์ดอย่างพวก Invisible Woman หรือการ์ด Fanatic Card เป็นการ์ด Active เนี่ยถ้าเราลง Cosmic Ghost Rider ก่อนที่เขาจะได้กด Active เนี่ยการ์ดพวกนั้นก็เท่ากับไม่มีความสามารถเลยนะครับมันเป็นเทคการ์ดที่น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าตัวของ stat เนี่ยนะครับก็น่าสนใจแต่ว่าค่าร่ายอาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับเป็น 5G พลัง 7 แต่ว่าถ้าเกิดลงได้อย่างถูกเลนนะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับจะเสีย combo แล้วก็เล่นยากมากๆในช่วง turn สุดท้ายนะครับผมมองว่าตัว Cosmic Ghost Rider เป็นใบหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นเกิดพูดถึง 4 สัปดาห์นะครับที่กำลังจะถึงนี้นะครับที่ใช้ 6,000 โทเค็นในการแลกนะผมมองว่าดีที่สุดอาจจะเป็นตัวของ The Fallen One นะครับลองมาอาจจะเป็นCosmic Ghost Rider นะลองมาอีกทีเป็นน้อง Nova แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวของ Stardust ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีตัวโทเค็นเหลือพอนะครับก็แลกทั้งหมดเลย แต่ถ้าเกิดโทเค็นเหลือไม่พอนะครับในสัปดาห์แรกของตัว Stardust เนี่ยก็อย่าเพิ่งกดนะครับเราดูผมเล่นก่อนนะว่าเล่นแล้วมันสนุกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเล่นแล้วมันสนุกเนี่ยก็ลองกดมาดูได้นะครับทีนี้พูดถึงการ์ด pool 4นะครับการ์ด pool 4นะจะมีหมด 4 ใบครับใบแรกคือ Air Walker ใบนี้เนี่ยนะจะได้จากกิจกรรม High Voltage ในช่วงปลายเดือนนะครับเขาบอกว่า 3G พลัง 3 นะครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายนะครับจะทำการแทนที่มันด้วยการ์ดร่าย4 1ใบครับจากบนมือหรือใน deck นะ ใบต่อไปคือตัวของ Fire Lord ครับเป็นการ์ด 4G พลัง 6 นะครับใบนี้ก็อาจจะได้จากกิจกรรมพิเศษบางอย่างเช่น High Voltage เช่นกันนะครับเป็นการ์ดเปิดตัวบอกว่าจะทำการชุบชีวิตการ์ด1ใบที่ถูกทิ้งหรือถูกทำลายนะครับซึ่งมีค่าร่าย3นะครับซึ่งมันสามารถทำ combo กับ Air Walker ได้เราเล่น Air Walker แล้วทำลาย Air Walker ใช่ไหม Air Walker ก็จะดึงตัวของ Fire Lord จากบนมือหรือบน deck ลงมา แล้วพอ Fire Lord ลงมาปุ๊บนะครับก็จะชุบชีวิตตัวของ Air Walker ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะก็ดูเป็น combo ที่ง่ายๆนะครับสำหรับ2ใบนี้ แล้วก็ใบต่อไปคือ Red Shift ครับ 2G พลัง 3 ใบนี้เนี่ยเป็นตัวมาของแพ็ค pool 4นะมาช่วงต้นเดือนเลยนะครับตัว Red Shift เนี่ยเป็นการ์ดเปิดตัวเขาบอกว่าจะทิ้งการ์ดใบซ้ายสุดบนมือของเรานะครับแล้วแทนที่ด้วยการ์ดใบอื่นนะครับที่มีค่าร่ายเท่ากับการ์ดที่ถูกทิ้งนะครับแต่การ์ดที่ถูกแทนที่เนี่ยจะมาอยู่ใบขวาสุดแทนนะครับเพราะฉะนั้น Red Shift เนี่ยจะการันตีทิ้งการ์ดใบซ้ายสุดเสมอนะแล้วก็จะแทนที่การ์ดใบนั้นนะครับมาอยู่ใบขวาสุด แต่เป็นการ์ดแบบสุ่มใบอื่นที่มีค่าร่ายเท่ากับใบนั้นนั่นเองครับ แล้วก็สุดท้ายใบนี้ครับ Tourach the Tamer นะใบเดียวคือพี่ดาร์กไซที่บ้าน คิดดูดิ ใบนี้แม่งเหงาจนกระทั่งไม่มีภาพแบบเป็นภาพโปรโมทแบบเมื่อกี้ที่ผมแคปมานะครับเขาบอกว่าความสามารถเปิดตัวเนี่ย3G พลัง3มั้งนะครับ for each location ในแต่ละ location นะครับจะทำการสับก้อนหินเข้าไปนะครับสำหรับคนที่แพ้นะครับอย่างยกตัวอย่างอันนี้นะครับพอลงพี่ตัวของ Tourach the Tamer เนี่ยนะครับปรากฏว่าฝั่งเราแพ้2เลนนะคือแพ้เลนซ้ายกับเลนกลางนะครับก็จะทำการสับก้อนหินเข้าไป 2 ก้อนใน deck นะครับแล้วพอดีมันเหมาะกับตัวของ location Attilan พอดีที่ทำการสับ deck ของเราแล้วคืนมาเป็น 3 ใบนะครับก็เห็นว่าเราได้ก้อนหินมา 2 ก้อนแล้วนะครับจากความสามารถของพี่เทอร์แลกนะครับดูเป็นการ์ดที่แบบไม่มีกระทั่งภาพโปรโมทนะครับผมแคปแล้วมันหาไม่เจอนะเหงาโคตรๆนะสำหรับดักไซที่บ้านใบนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นตัวของ location ใหม่นะครับมีตัวของเซนลานะเซนลาก็คือเขาบอกว่าจะ add 3 cost card from your deck here คือ Add การ์ดนะครับร่าย3 1ใบจาก deck ของเรานะครับลงมาบนพื้นที่นี้คำว่า add เนี่ยผมไม่มั่นใจนะระหว่างเป็นการดึงการ์ด1ใบจาก deck ลงมาเลย ซึ่งเป็นการรีดกองนะครับหรือว่าเป็นการแค่ copy การ์ด1ใบที่เป็นร่าย3ลงมาบนสนามนะครับต้องดูว่าเป็นแบบไหนนะแต่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามนะครับก็จะทำให้ deck ของเราเนี่ยต้องมีการใส่การ์ดร่าย3เพิ่มเติมนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่การ์ดส่วนใหญ่นะครับ deck ส่วนใหญ่ก็ใส่ร่าย3อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับ location เซลานะส่วนอีกอันหนึ่งน่าสนใจเหมือนกันครับคือ The Seven Cosmos นะครับอันนี้เป็นความสามารถก็คือจะ replace all location หมายความว่าถ้า location นี้เปิดมาน่าจะทำให้ทุก location ทั้ง3 location เลยถูกเปลี่ยน location เป็นแบบอื่นทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหเป็น location ที่ค่อนข้างที่จะ gamble พอสมควรนะผมว่าไอ้2 location ที่เราเห็นตรงนี้เป็น location ที่ค่อนข้างจะ gamble ทั้งคู่นะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าวิธีการเล่นเนี่ยน่าจะต้อง play around กันค่อนข้างเยอะเลยครับโดยเฉพาะไอ้ตัวของ The Seven Cosmos เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นพวก Deck Cerebro เนี่ยนะครับมันน่าจะเป็น location ที่เราไม่ชอบมากๆเพราะมันจะ gamble มากๆแล้วมันสุ่ม location ใหม่ทั้งหมดครับอาจจะกลายเป็น location ที่ไม่ดีกับเราทำให้เล่น Cerebro ไม่ติดก็ได้นั่นเองครับแล้วก็ระหว่างที่แรปอยู่ก็จะเห็นภาพนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพตัวของ Variant ที่ได้จากตัวของ Season Pass นะครับ ก็จะมี Galactus First Step นะ มี Deadpool แล้วก็มี Gambit ครับ พวกนี้น่าจะวาดโดย Panda Studio ทั้งหมดนะครับ ก็สวยงามตามสไตล์ของ Panda Studio เหมือนเดิมครับ แล้วก็สุดท้ายครับ High Voltage is back นะครับ อันนี้เขาบอกว่าวันที่ 21 สิงหาคมใช่ไหม แต่ความจริงนะถ้าเป็นเวลาบ้านเราก็น่าจะเป็นวันศุกร์นะครับที่ 22 สิงหาคม นับจากวันนี้ไปก็ประมาณเกือบๆ3สัปดาห์นะครับ High Voltage รอบนี้ก็จะเป็น High Voltage รอบธรรมดาครับ ไม่ได้มีเรื่องของ Overdrive อะไรให้วุ่นวายนะ เล่นกันปกติ3 turn ปกติไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรครับ แล้วก็ได้ Energy ตามปกตินะครับ แล้วก็วิธีการเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยตอนนี้ก็จะเห็นว่าจะมีตัวของ Air Walker อย่างน้อย1ใบแน่ๆนะครับ ที่จะได้จากกิจกรรมนี้ราคาประมาณ 12,000 12,000เนี่ยเก็บทันนะครับ คือถ้ามีเวลาประมาณ 6-7 วันเหมือนในภาพเนี่ย Air Walker เก็บทันครับ เพราะว่า 1 วันเนี่ยเราจะได้เฉลี่ยประมาณ 2,500 แต้มนั่นเองครับ แล้วก็แน่นอนครับช่วงท้ายของคลิปก็จะเป็นแบบนี้ครับ Heralds of Galactus นะครับ เรื่องราวของผู้ส่งสารแห่ง Galactus นะแน่นอนครับว่า Inspire นะครับดูมุมซ้ายล่างนะ Inspired by Marvel Studio นะครับ The Fantastic Four First Step นะ Only in Theater นะครับ ก็จะบอกว่า ทั้งหมดนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวของหนัง Marvel เรื่องปัจจุบันก็คือ Fantastic Four First Step นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ดูได้ในโรงนะครับ ใครยังไม่ดูก็ลองไปดูได้นะครับ ทีนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็มาดูในเว็บของSnap Zone นะครับ ก็จะมีข้อมูล Season Pass เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ เช่นตัวหลังการ์ดแบบนี้นะครับ สวยงามนะ หลังการ์ด Galactus กับหลังการ์ดตัวของ Cosmic Ghost Rider ใช่ไหมเราก็เห็นชัดเจนนะครับ Galactus เป็นตัว Premium Pass กับตัวของ Silver Surfer หญิงเป็น Super Premium นะครับ ตัวของ Variant นะครับ Variant Card จาก Panda Studio นะ Galactus Deadpool Gambit นะครับ แล้วก็มี Avatar แล้วก็มีการ์ดนิดหน่อยนะครับ ให้ดูตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ ผมให้ดูตรงนี้ก็คือตัวของแพ็คที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับ อย่างที่คุณรู้กันว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีแพ็คแปลกๆเข้ามาแล้วนะครับ อย่างนี้ก็จะมีแพ็คของX-Men Pick นะครับ ถ้าเกิดกด pool 3กด pool 4กด pool 5นะครับ เราจะเจอแต่การ์ดที่อยู่ในเครือของ X-Men เท่านั้นนะครับ ผมคิดว่าตัวของ Deck X-Men เนี่ยนะครับ มันดูค่อนข้างที่จะกระจายความสามารถโดยรวมเยอะไปหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยน่ากดสักเท่าไหร่ครับ แต่ที่น่ากดผมว่าคืออันนี้นะ ก็คือตัวของ Destroy Spotlight ก็คือตัวของ Deck ทำลายนะครับ ทั้ง pool 3 pool 4 pool 5พวกนี้มีการ์ดสำคัญสำคัญเยอะนะครับ อย่างการ์ด pool 3เดี๋ยวนี้ก็จะมีทั้งตัวของ Knull เพิ่มเข้ามาแล้วมั้ง แล้วก็ pool 4ก็จะมีการ์ดอย่าง Eternity นะครับ pool 5ผมไม่แน่ใจว่าจะใส่นิโกะเข้ามาหรือเปล่า แต่ก็น่าจะมีการ์ดอย่างพวก Kid Omega เข้ามาด้วยครับ ตัวของแพ็คทำลายเนี่ยน่าสนใจมาก เพราะว่ามันค่อนข้างที่เจาะจงเฉพาะไปเป็น deck ทำลายนะแม้ว่าปัจจุบันนี้นะครับระดับ tier ก็จะลดลงมาประมาณหนึ่งสักอยู่มาช่วง tier 2กลางๆถึง tier 2ปลายๆนะแต่ก็ดูน่าสนใจมากนะครับสำหรับคนที่อยากเล่น deck ทำลายนะครับและการ์ดยังไม่ครบ รอดูแพ็คสปอตไลท์นี้นะครับมาช่วงปลายเดือนนี้นะรับรองไม่น่าจะผิดหวังครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็นตัวของ Conquest Medal Shop ก็คือตัวของของรางวัลจาก Conquest ถ้าเราเก็บได้ครบก็จะได้เนาก็ดูสวยนะเนานี้ดูสวยนะครับผมไม่รู้ว่าเนานี้เนี่ยเป็น เนาของ Creative Pocket หรือเปล่าดูสวยงามทีเดียวนะครับผมว่าหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นได้รวมๆอีกทีนึงนะครับสรุปอีกทีนึงนะตัวของ part ธรรมดาคือ Galactus นะครับ part พรีเมียมคือตัวของ Silver Surfer หญิงครับใช้โทเค็น pool 5แรกทั้งหมด 4 ใบครับ Stardust Nova The Fallen One แล้วก็ Cosmic Ghost Rider ครับใช้โทเค็นแรกในแพ็ค pool 4นะครับก็จะมีการ์ดอย่าง Red Shift กับ Terrax the Tamer แล้วก็ตัวของ Air Walker กับ Fire Lord นะครับน่าจะมาในกิจกรรม High Voltage นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับซีซั่นนี้ก็จะมีการ์ดทั้งหมดประมาณ 10 ใบนะครับมีการ์ดทั้งหมด 10 ใบด้วยกัน ใช้โทเค็นแรกได้ทันที 6 ใบครับกดใน season pass ทั้งหมด 2 ใบ แล้วก็ได้จากกิจกรรมพิเศษอีก 2 ใบนั่นเองครับ 10 ใบได้ผมดูนะ ผมคิดว่าน่าจะ drop กว่าซีซั่นของเดือนกรกฎาคมครับ เพราะต้องยอมรับตรงๆนะว่าเดือนของกรกฎาคมหรือ Fantastic Four First Step เนี่ยการ์ดมันเก่งเกือบทุกใบเลยครับทำให้ส่วนตัวรู้สึกว่าซีซั่นนี้น่าจะค่อนข้างหมองพอสมควรนะครับ แต่ทุกอย่างจะเป็นยังไงนะครับการ์ดใหม่มันจะเก่งขนาดไหนแน่นอนครับทุกคนสามารถดูได้ในช่องผมเสมอนะครับผมจะพยายามกดการ์ดทุกใบมาให้ทุกคนดูนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการ์ด pool 4การ์ด pool 5การ์ดใน season pass แบบไหนก็ตามนะเพราะฉะนั้นมารอดูกันในช่อง Arksylum นะครับจะมีการ์ดทุกใบให้ดูอย่างแน่นอนครับแน่นอนครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับแล้วคนกดไลค์ผมหน่อยนะคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับว่าใน 10 ใบที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับคุณชอบใบไหนมากที่สุดครับใครไม่เคย Subscribe แล้วควร Subscribe ผมหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันภายในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ